สวัสดีครับ เจอกับผมอีกครั้งครับผมกับช่างชัยครับ ทางช่อง ซ่อมแก้ปัญหามอเตอร์ไซค์ สำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวความคืบหน้าการ ซ่อมหรือว่าปั้นครับผมเวฟร้อยสิบไอครับ คันนี้เป็นตัว สองพันสิบเก้า ครับ เวฟร้อยสิบไอ สองพันสิบเก้า แต่เจ้าของ ของของเก่าคงดูแลไม่ดีครับ ก็ดูดูโทรมไปหน่อยครับรถยังไม่นานเท่าไหร่ แต่เครื่องใช้ได้ดีอยู่ครับ ที่อ่า ปัญหาก็คือ มีปัญหาเรื่องแผงคอครับผมเพราะว่าไปชนมา แผงคอดัดไม่ได้ครับ ต้องซื้อแผงคอเปลี่ยนใหม่ครับ นี่ครับของใหม่ครับ บางคนบางคนหน้า บางคนตัวหน้าครับเป็นสีขาวครับ คนตัวในด้วยครับ ซื้อใหม่ครับ ขึ้นขึ้นซี่ใหม่ครับ ล้อมันแกว่งครับ ตอนนี้ไม่แกว่งครับ วงล้อยังวงล้อเดิมอยู่นะครับ มันยังมันไม่รุ่งครับ แต่ว่า อพอตอนที่มาใหม่ๆ มันแกว่งครับ ก็ต้องตัดซี่ทิ้งแล้วก็ขึ้นซี่ใหม่ครับนะครับ ตอนนี้ก็ขับขี่ได้แล้วครับ ผมก็ขี่ไปไหนมาไหนได้แล้วครับ กำลังอ่า ทำไปทีละจุดครับ ฝาข้างครับ ฝากระเป๋าหลัง หรือว่าฝาข้างก็เปลี่ยนใหม่ครับ เป็นสีน้ำเงินครับ รถคันนี้ อ่า รถคันนี้ไปไอคือขี่ชนมาครับ ก็เลยแผงคอก็เลยพังครับ ส่วนทั้ง ล้อหลังหรือว่าข้างๆก็ไม่มีปัญหาครับ ไม่เป็นไรครับ อย่างนี้ยังไม่ได้ล้างครับผม ยังดูดีอยู่ ไม่มี อ่าบังโซ่ไม่มีมาครับคันนี้เป็นรถลูกค้าให้มาให้มาให้ซ่อมครับผม ซ่อมแล้วเขาก็จะขายครับ ไม่รู้ว่าเขาจะขายเท่าไหร่ครับผม ส่วนช่วงบนก็ ปกติดีครับ ไม่แตกครับ ปกติดีครับผม เป็นเป็นตัว แอล อี ดี ครับผม ไฟ แอล อี ดี สองพันสิบเก้า ครับ ตอนนี้ก็ ขี่ได้แล้วครับ ไม่เสียศูนย์ครับผม ไม่เสียศูนย์ขี่ดี ปกติครับ ตัดมือได้ด้วยครับ นี่ครับ ตากฝนครับผม ตอนนี้ก็ ใกล้จะครึ่งทางแล้วครับ ฝากติดตามคลิปต่อต่อไปด้วยครับผมว่าอ่าพอทำเสร็จแล้วรถคันนี้ จะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงครับผม เพราะว่า มันก็จะซ่อมให้หมด ซ่อมหมดใหม่หมดเลย ของซื้อของใส่ใหม่มันก็ไม่ใช่ครับ เอาเฉพาะตรงที่มันแตกครับ ตรงที่มันแตกก็คือ ซื้อเปลี่ยนใหม่ครับ แต่ถ้าที่ยังไม่แตกก็น่าจะแค่ล้างครับ ก็น่าจะดูดีครับผม อีกอย่างนึงครับ พักตัวพักเท้าครับ พักเท้าหน้าครับเหล็กพักเท้าหน้าต้องเปลี่ยนครับ งองอครับกลับลงไปหลังไปเยอะครับ ดึงกลับขึ้นมาไม่คืนครับผม เพราะว่า แข็งมากครับ ถึงกลับมาก็ไม่สวยเหมือนเดิมครับคงต้องเปลี่ยนใหม่ครับผม ส่วนท่อก็ มีบุบบ้างครับ แต่ไม่เยอะครับ สวยอยู่ครับ ฝากติดตามรถคันนี้ด้วยครับผม ว่าตอนทำที่ทำเสร็จแล้วเนี่ย มันจะใช้งานได้ปกติดีไหมขี่ดีไหมจะมาเล่าให้ฟังครับผมลองขี่ดูแล้วจะมาเล่าให้ฟังครับ มาถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนึงครับผมว่าตอนเสร็จเป็นยังไงครับ ตอนนี้ก็ใกล้แล้วครับ ขี่ได้แล้วครับ พรุ่งนี้ไม่ถึงไม่เสร็จ สมบูรณ์ก็น่าจะ ประกอบได้เยอะกว่านี้ครับผม ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ